เราอยากได้เงินเราจะต้องทำยังไงคะ
ต้องหางานเอง
หางานทำใช่ไหมคะงานอะไรอะ
งานพวก ทำไปทำงานพวกที่ทำงาน ที่จังหวัดนครปฐม
อืม
ซาลีอะไรพวกนี้
อืม
พวกกรุงเทพ
เหรอมีงานอะไรที่อินรู้จักมั่งที่อินอยากเป็นอะ
อินอยากเป็นคุณหมอน้ำดับเพลิง
อ๋อ
อินอยากเป็น อินอยากเป็นดูแลสัตว์
อ๋อ
อินอยากเป็นคุณอินอยากเป็น คุณพยาบาล
ใครนะ
พยาบาล
พยาบาล
อินอยากมีงานทำนั่นทหารด้วย
มีอะไรไหม อ๋อเป็นทหารด้วย
อินอยากเป็น ดาราจะได้ร้องเพลงดังๆ
อ๋อนักร้องเพลงต้องนักร้องหรือเปล่าลูกเป็นดาราก็เป็นนักแสดงใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่อินอยากเป็นคนที่ คนที่อิน เนี่ยค่ะอินอยากเป็นคนนี้
ใครใครใคร
คนที่คนถือไม้อะค่ะนะ
อ๋อดรัมเมเยอร์
ใช่อินอยากเป็นคนทำน้ำมาเยอะ
เหรอ ดรัมเมเยอร์ก็จะต้องกินนมเยอะๆเพราะว่าต้องตัวสูง
แต่อีน่ะอยากกินชาน้ำไข่มุกสมูทตี้ด้วย
อ๋อรอโตก่อนก็จะได้กินหรอก โอเคงั้นทำการบ้านก่อนจะได้
อินอยากมีงาน อินอยากมีงานทำ
ใช
เยอะๆจะได้
่
สามารถทำเงินได้
อืมเก่งต้องตั้งใจเรียนด้วยนะคะ